อะ เห็นไหมครับ เป็นปลาเลยครับ <laughs> สองแต้มโอ้โหกัด7-8 ตัวแล้วเนี่ย ลูกไซส์นี่กัด7-8 ตัวนี่ เอาให้อยู่แล้ว บอกเขาแล้วเอาถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย โอ้โหนี่ไงครับเป็นไง ผลงาน เมื่อกี้ล่อมาข้างก้อนหินนี่กัด แล้ววิ่งเข้าฝั่งวัดไม่ทัน คายก่อน สวยๆนะภาพ เดี๋ยวเก็บไว้ให้คนตกปลา นี่ครับนี่ ดูทีเซอร์ วัดไม่ทันหลายตัวเลย ไปนี้